เราไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเรามีชูชีพ
เด็กๆสำรวจธรรมชาติ
เราใส่ชูชีพมาแล้ว
ไม่ใช่ตัวแมงมุมแต่น้องกินได้
ขึ้นกว่านี้มีอีกไหม
ขนาดที่เด็กชายมันยังไม่นั่งเป่าอยู่นะทุกคนเกิดเขานั่งกินกันหมดแล้ว
ฮะ เป่าเองกินเองไปเลยลูก เราวนมาหาแล้ว
น่าเดินลุยน้ำ
<laughs> ปล่อยลูกปล่อยลูกไปไป ไป
อาจจะหลอก
เออใช่
มือหลดมือหลด
เนอะ โอ้โหปลาดาว โอ้ขากลับไอ้เธอไวมากเลยอ่ะนู่นไอ้เธอจะลอยไปตรงนู่นเลย <laughs> ปลาดาวพลิกกลับได้ดู <laughs> ปลาดาวหมุนตัว เฮ้ยปลาดาวหมุนตัวปลาดาวหมุนตัวเฮ้ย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  ปลาดาวหมุนตัว โอ้
อาจารย์แบบเป็นอะไร
ใครเป็นปลาดาวไหนเป็นปลาดาวให้ดูหน่อยพึ่งพุ่งโอ้โห กางแขนกางขาด้วยสิลูก โอ้ยปลาดาวปลาดาว โอ้ย ปลาดาว ปลาดาว อันน่ะ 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 โอ้ยอ่ะโอ้ยดำน้ำดำน้ำว้า
คนข้างหน้าปล่อยนะครับ คนข้างหน้าหนีนะครับ อ้าวคนข้างหน้าหนี
ระวังเท้าเพื่อนๆด้านข้างด้วยนะ พาไปข้างเท้าน้องดินด้วยนะคะ